ฮัลโหลฟีฟ่าตอนนี้ฉันอยู่ที่หน้าบริษัทของแกแล้ว ถ้าเกิดว่าวันนี้แกไม่ยอมคืนเงินที่ยืมฉันไป1 ล้านบาท ฉันจะเข้าไปโวยวายที่บริษัทของแกและทำให้แกต้องขายหน้าคนอื่นเขา
เออ คุณตั้งครับ คุณใจเย็นก่อนได้ไหมครับ เออ ถ้างั้นเอาแบบนี้ได้ไหมครับคุณขึ้นมาดื่มกาแฟที่ห้องทำงานของผมก่อน ส่วนเรื่องเงินที่ผมติดคุณไว้เนี่ย ก็ขึ้นมาคุยที่ห้องทำงานของผมได้เลยนะครับ
งั้นก็ได้ ไปนบขึ้นไปหามันกัน
ครับเจ้านาย
ฟีฟ่าแกรีบคืนเงินของฉันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ คุณตั้งครับ เชิญนั่งก่อนนะครับ
จะนั่งทำไมอีก วันนี้ที่ฉันมาก็แค่มาทวงหนี้ของฉันก็แค่นั้น
คุณตั้งครับ แต่ว่าสัญญาเงินกู้ของเราเนี่ยยังไม่ครบกำหนดเลยไม่ใช่เหรอครับ ผมขอเวลาอีกสัก3-4 วันได้ไหมครับผมสัญญาว่าเงินนี้เนี่ย ผมจะต้องมาคืนให้คุณอย่างแน่นอน
พอเถอะ แกไม่ต้องพูดมากแล้ว ตอนนี้บริษัทของแกกำลังจะล้มละลายอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ แถมแกยังติดหนี้สินอีกตั้งหลายสิบล้าน ฉันว่าชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยแกก็คงไม่มีโอกาสพลิกชีวิตกลับมาได้แล้ว นี่แกไม่มีเงินใช่ไหม งั้นแกก็ส่งรถของแกมาให้ฉันซะ
คุณตั้งครับ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยผมซื้อให้ภรรยาของผม ผมให้คุณไม่ได้จริงๆครับ ผมขอร้องเถอะนะครับให้เวลาผมอีกสัก3-4 วัน ผมสัญญานะครับว่าเงินนี้เนี่ยผมจะต้องมาคืนให้คุณอย่างแน่นอน
นี่แกคิดว่าฉันโง่มากกันเหรอ บริษัทของแกกำลังจะล้มละลายให้ฉันรออีก 3-4 วันถ้าเกิดว่าแกหนีไปแล้วฉันจะทำยังไง แกไม่ต้องพูดมากแล้วรีบส่งกุญแจรถมาให้ฉันได้ละ รีบส่งมาสิ
นี่ครับ
ก็แค่นี้ แล้วนี่รถของแกจอดอยู่ที่ไหนรีบพาฉันไปเอาสิ
รถของผม จอดอยู่ที่หน้าบริษัทครับ
งั้นแกก็ไม่ต้องพูดมากแล้วรีบพาฉันไปเอาสิ รถแกคันไหน
คันนี้ครับ
และเอกสารของรถล่ะอยู่ที่ไหน
เอกสารทั้งหมดอยู่ในรถแล้วครับ
งั้นก็ดี ไปนบเราไปกันเถอะ
ครับเจ้านาย
รีบไป ใช่สิแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปบัตรประชาชนมาให้ฉันด้วยล่ะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่
จ้ามะนาว
แม่คะ ตอนที่หนูกับฟีฟ่าแต่งงานกัน ตอนนั้นฟีฟ่าให้เงินค่าสินสอดไว้500,000 บาทใช่ไหมคะ คือหนูอยากจะขอยืมเงินนั้นมาใช้หมุนในบริษัทก่อนนะคะ
เอ้ามะนาว เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าลูก
เออเออไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ พอดีว่าช่วงนี้สินค้าที่บริษัทมีปัญหานิดหน่อย หมุนเงินไม่ค่อยทันนะคะ ก็เลยอยากจะขอยืมเงินนั้นมาใช้หมุนก่อนนะคะแม่
อ๋อ ได้จ้ะลูก งั้นเดี๋ยวแม่จะรีบโอนไปให้เลยนะ รอแป๊บนึงนะมะนาว
ค่ะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ
อ้าวมะนาวนี่คุณจะไปไหนเหรอครับ
ฉันไม่ได้ออกไปไหนหรอกค่ะ ฉันก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเหมือนกัน
อ๋อถ้างั้นผมขอตัวไปนอนพักที่ห้องก่อนนะครับ
ฟีฟ่าคะ ทำไมฉันรู้สึกว่าช่วงนี้จิตใจของคุณไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยคะ ที่บริษัทเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า
เอ่อ <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เออใช่สิ ผมลืมบอกคุณไปเลยอะวันนี้ผมเพิ่งไปเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่มามูลค่า10 กว่าล้านเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นฉันขอกุญแจรถของเราได้ไหมคะ พอดีฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฉันต้องออกไปทำธุระนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ กุญแจรถของเรา พอดีว่าวันนี้เพื่อนของผมจะแต่งงานนะครับ เขาก็เลยมาขอยืมรถไปรับเจ้าสาวของเขาหน่อย
ฟีฟ่า คุณโกหก นี่คุณยังจะโกหกฉันอยู่อีกเหรอ รถของเรา คุณเอาไปให้คุณตั้งเขาแล้วใช่ไหม ตกลงที่บริษัทเกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่
ไม่มีอะไรหรอกครับมะนาว เรื่องเล็กน้อยเองอะเดี๋ยวอีกวันสองวันผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ใช่สิ วันนี้คุณอยากทานอะไรไหม เดี๋ยวผมไปทำให้คุณกินนะ
ฟีฟ่า ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่1,500,000 บาท คุณเอาไปใช้หมุนก่อนนะคะ
มะนาว นี่คุณไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหน
เงิน500,000 บาท เป็นเงินที่คุณให้เป็นค่าสินสอดกับแม่ของฉัน ตอนที่เราแต่งงานกัน ส่วนเงินที่เหลือเป็นเงินเก็บของฉันตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ คุณเอาไปใช้หมุนก่อนนะ
มะนาว ผมขอโทษนะครับ ที่ตลอดหลายปีมานี้ ผมทำให้คุณต้องลำบากไปพร้อมกับผมมากขนาดนี้อะ
ฟีฟ่า คุณอย่าพูดแบบนี้สิคะ รถไม่มีเราก็สามารถซื้อใหม่ได้ เงินไม่มี เราก็สามารถหาใหม่ได้ คุณจำไว้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะอยู่ข้างกายคุณแบบนี้เสมอนะคะ
ครับที่รัก